สวัสดีครับ 5 พฤศจิกายน 2566 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เราจะเอาต้นกล้าที่เราซื้อมา2ต้นนี้ครับ เราทำการอนุบาลไว้ได้3วันแล้ว เมื่อเช้าเนี่ยเราก็เอามาไว้ในที่แดดเพื่อที่จะฝึกให้ต้นกล้า2ต้นนี้ รับแดดอ่อนๆในตอนเช้า เพราะว่าเรายังไม่นำมาปลูกเลยนะครับ หลังจากที่เราซื้อมาเราจะทำการอนุบาลต้นกล้า2ต้นนี้ให้แข็งแรงก่อน อันนี้คือเป็นวิธีการหนึ่งที่เรากำลังดำเนินการนะครับ เรายกจากออกมาจากตรงนั้นเอามาตากแดดขณะนี้เกือบจะ10 โมงแล้วนะครับ เราก็จะนำ2ต้นนี้กลับคืนสู่ที่เดิมนะครับ มาดูนะครับ นี่ครับ เราก็จะเอาต้นกล้า2ต้นนี้มาไว้ในที่ร่มนะครับ มีแดดลำไรในลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือการที่เราเอาต้นกล้ามาไว้ในที่ร่มอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่พวกจุลินทรีย์ใส่ปุ๋ยหมักลงไปนะครับ เพื่อเป็นการเสริมอาหารเนื่องจากว่าอาหารที่มาจากทางร้านนั้น เขาให้อาหารทางใบเป็นส่วนใหญ่ เมื่อมาอยู่กับเรา เราก็จะต้องฝึกให้อาหารทางดิน จากนั้นแล้วเราก็ใช้ผ้าสแลนมาคลุมอมความชื้นไว้นะครับ ถ้าเราไม่มีผ้าสแลนนะครับ เราก็ใช้พวกฟางพวกหญ้าแห้งมาคลุมไว้อย่างนี้นะครับ คลุมไว้เพื่ออมความชื้น เก็บความชื้น ส่วนต้นนี้ก็เช่นกันนะครับ เราก็เอาไว้ในลักษณะอย่างนี้ โอเคนะครับ เมื่อเราเอาไว้ในที่ร่มลำไรลำไรอย่างนี้แล้ว วันพรุ่งนี้เช้าแดดออกเราก็สามารถที่จะหากมีเวลาว่างนะ เราก็สามารถเอาเขาออกมา ไว้ในที่แดดอ่อนๆนะครับ พอสายๆหน่อยเราก็เอาคืนกลับไว้ที่เดิม จะเป็นการฝึกให้ต้นกล้าทุเรียนของเรานั้น เริ่มแข็งแรงเริ่มปรับตัวได้ในถิ่นที่เราจะเอามาปลูกนะครับ เราจะทำการทดลองวิธีการนี้ประมาณ 14-15 วันข้างหน้านะครับ เราถึงจะเอาไปลงปลูก ขณะนี้หน้าที่ของเราก็คือเราจะทำการ ปรุงดินบริเวณที่เราจะปลูกนั้น อย่าเดินเร็วลูก เราจะทำการปรุงดินบริเวณที่เราจะปลูก ปรุงดินไว้ก่อน โดยทำการใส่ปุ๋ยหมักใส่น้ำหมักใส่จุลินทรีย์อะไรต่างๆ ในดินไว้ พวกนี้ก็จะเจริญเติบโตรอวันเหมือนกัน เราจะทำควบคู่กันไปนะครับ นี่คือวิธีการอีกหนึ่งทางเลือกในการปลูกทุเรียนให้มีอัตรารอดสูง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พบกันเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ